สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูต้าในหน่วยการเรียนรู้ สัตว์น่ารัก สาระที่ 3 ธรรมชาติรอบตัว เรื่องวงจรชีวิตสัตว์ สาระที่ควรเรียนรู้ในหน่วยสัตว์น่ารัก มี 5 สาระดังนี้ 1. ประโยชน์ของสัตว์ 2. สัตว์เลี้ยงให้คุณค่า 3. วงจรชีวิตสัตว์ 4. ชีวิตสัตว์บก และ 5. ชีวิตสัตว์น้ำค่ะ และจุดประสงค์ของการเรียนรู้ในเรื่องวงจรชีวิตสัตว์ก็คือ เพื่อให้เด็กบอกวงจรชีวิตของสัตว์ได้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนในเรื่องวงจรชีวิตสัตว์ คุณครูก็มีปริศนาคำทายมาให้เด็กๆได้ร่วมกันทายกัน พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทายกันเลยค่ะ
อะไรเอ่ย ตัวฉันหน้าคล้ายคนซุกซนนัก อาศัยพักบนต้นไม้อยู่ในป่า กินผลไม้เป็นอาหารแต่นานมา ใครเก่งกล้าตอบพลันฉันคืออะไร
เฉลย ลิง Monkey
อะไรเอ่ย ฉันมีทั้งสีดำน้ำตาลขาว สองหูยาวสี่ขาแสนน่ารัก อาหารโปรดของฉันนั้นคือผัก ใครรู้จักตอบพลันฉันคืออะไร
เฉลย กระต่าย Rabbit
อะไรเอ่ย ฉันนี้มีสี่ขาอยู่ป่าใหญ่ คนทั่วไปเกรงกลัวในตัวฉัน เป็นเจ้าป่ามานานนักรู้จักกัน ทายสิฉันคืออะไรใหญ่น่ากลัว
เฉลย สิงโต Lion
อะไรเอ่ย ฉันเป็นสัตว์สี่ขาแสนน่ารัก ทั้งรู้จักหน้าที่ดีหนักหนา คอยจับหนูอยู่ในบ้านทุกเวลา แต่เห็นหมากลัวพลัน ฉันคืออะไร
เฉลย แมว cat
อะไรเอ่ย ฉันนี้มีหกขาปีกกล้าแกร่ง เป็นแมลงกินน้ำหวานบ้านรังใหญ่ ใครรังแกฉันจะต่อยปล่อยเหล็กใน งานน้อยใหญ่ช่วยกันฉันคืออะไร
เฉลย ผึ้ง bee
อะไรเอ่ย ฉันมีชื่อน่ากลัวตัวสีสวย มีปีกช่วยโบยบินกินน้ำหวาน ผสมเกสรมาลีที่เบ่งบาน นั่นคืองานประจำวันฉันคืออะไร
เฉลย ผีเสื้อ butterfly ต่อมาเราก็จะมาเรียนวงจรชีวิตของสัตว์กันค่ะ โดยสัตว์ชนิดแรกได้แก่ ผีเสื้อค่ะ
วงจรชีวิตผีเสื้อนะคะ จะแบ่งออกเป็น 4 ระยะ โดยที่ระยะที่ 1 จะเป็นไข่ ระยะที่ 2 จากไข่จะกลายเป็นหนอน ระยะที่ 3 จากหนอนจะกลายเป็นดักแด้ และระยะที่ 4 จากดักแด้จะกลายเป็นผีเสื้อแสนสวยงามที่เด็กๆเห็นตามธรรมชาตินั่นเองค่ะ วงจรชีวิตผีเสื้อนะคะ จะเริ่มต้นจากการวางไข่ โดยไข่ผีเสื้อนะคะ จะมีขนาดเล็ก แล้วก็จะวางอยู่ใต้ใบไม้ หลังจากที่ฟักไข่มาเป็นตัวหนอนแล้ว ตัวหนอนเหล่านั้นนะคะ ก็จะเริ่มจากการกินเปลือกไข่ หลังจากนั้นก็จะเริ่มจากการกินใบไม้ต่อไปค่ะ ระยะที่ 2 หลังจากฟักออกจากไข่ ผีเสื้อจะเข้าสู่ระยะตัวอ่อน หรือที่เรียกว่าระยะหนอน โดยตัวหนอนจะกินและเจริญเติบโตอย่างรวดเร็ว โดยตัวหนอนจะกินใบไม้และผลัดผิวหนังอย่างน้อย 4 ครั้งขึ้นไปค่ะ ระยะที่ 3 นะคะ จากตัวหนอนก็จะเข้าสู่ระยะดักแด้ โดยที่ระยะดักแด้นะคะ มันจะก่อตัวเป็นรังไหม เพื่อป้องกันรอบๆตัวมันเอง และจะเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยการทำลายตัวมันเอง และสร้างใหม่ขึ้นเป็นผีเสื้อตัวเต็มวัยค่ะ ในที่สุดผีเสื้อก็โผล่ออกมาจากรังไหมเมื่อโตเต็มวัย มีปีกสามารถบินแล้วก็สืบพันธุ์ได้นั่นเองค่ะ ในที่สุดผีเสื้อก็โผล่ออกมาจากรังไหม วงจรชีวิตของไก่นะคะ โดยในระยะแรกนะคะ จะเริ่มจากไข่ จากนั้นนะคะ ไข่ก็จะฟักออกมาเป็นตัวหรือที่เราเรียกกันว่าลูกเจี๊ยบนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ลูกเจี๊ยบก็จะเจริญเติบโตกลายเป็นไก่ตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ ระยะที่1นะคะ ก็จะเป็นไข่ แม่ไก่จะกกไข่เพื่อให้ความอบอุ่นกับไข่ เพื่อรอการฟักออกมาเป็นตัว โดยจะใช้ระยะเวลาประมาณ 21 วันค่ะ ระยะที่2นะคะ ระยะการฟักไข่ เมื่อตัวอ่อนโตเต็มวัยก็จะเจาะเปลือกไข่และดันตัวออกมากลายเป็นลูกเจี๊ยบนั่นเองค่ะ ระยะที่3นะคะ จะเรียกว่าลูกเจี๊ยบ โดยลูกเจี๊ยบนะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 5 เดือนในการเจริญเติบโตและกลายไปเป็นตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ และระยะที่4นะคะ ระยะสุดท้าย จากลูกเจี๊ยบก็จะกลายมาเป็นไก่ตัวเต็มวัย และพร้อมที่จะเจริญพันธุ์ต่อไปค่ะ วงจรชีวิตของกบนะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น 4 ระยะ โดยที่ระยะที่1นะคะ ก็จะเป็นการวางไข่ ระยะที่2 จากไข่ก็จะกลายไปเป็นลูกออส และระยะที่3 จากลูกออสก็จะกลายเป็นลูกกบ และ 4 ระยะสุดท้ายนะคะ ลูกกบก็จะเจริญเติบโตกลายเป็นกบตัวเต็มวัยนั่นเองค่ะ ระยะที่1นะคะ ไข่กบจะมีลักษณะเป็นเม็ดกลม มีสีน้ำตาลปนสีเขียว และมีเมือกไว้ป้องกันอันตรายจากสัตว์อื่น ไข่กบนะคะจะเกาะกลุ่มกันอยู่เป็นแพ และลอยปริ่มอยู่บนผิวน้ำ ซึ่งแต่ละกลุ่มจะมีประมาณ 50-150 ฟองค่ะ ระยะที่2นะคะ หรือเรียกว่าลูกออส โดยไข่กบนะคะจะฟักตัวออกมาเป็นลูกออส รูปร่างโดยทั่วไปของลูกออสนะคะ ก็จะมีลักษณะคล้ายปลา โดยที่จะไม่มีขา มีหาง มีปาก แล้วก็หายใจทางเหงือกค่ะ ระยะที่3นะคะ ลูกกบ โดยที่ลูกออสนะคะ จะเปลี่ยนไปมีลักษณะคล้ายกบมากขึ้น หางจะหายไปแล้วก็จะมีขาเข้ามาแทน โดยที่จะเริ่มจากขาหลัง และตามมาด้วยขาหน้า จากนั้นเหงือกก็จะกลายไปเป็นผิวหนัง แทนเหงือกในระยะแรกค่ะ และระยะที่4 ระยะสุดท้ายนะคะ ก็จะกลายเป็นกบตัวเต็มวัย กบตัวเต็มวัยนะคะ จะหายใจทางปอด แล้วก็หายใจทางผิวหนัง ซึ่งกบตัวเต็มวัยนะคะ จะใช้ชีวิตได้ทั้งบนบก และในน้ำ จะกินแมลงและสัตว์ขนาดเล็กเป็นอาหารค่ะ และ และสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาสรุปวงจรชีวิตของสัตว์ทั้งหมด 3 ชนิดค่ะ โดยที่จะเริ่มจากวงจรชีวิตของผีเสื้อนะคะ จะมีทั้งหมด 4 ระยะ ซึ่งใน 4 ระยะนี้นะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 2-3 สัปดาห์ หรืออาจจะถึงหลายเดือนขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ของผีเสื้อนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นสรุปวงจรชีวิตของไก่นะคะ ซึ่งวงจรชีวิตของไก่ก็จะมีทั้งหมด 4 ระยะนะคะ โดยเริ่มจากไข่จนกลายเป็นตัวเต็มวัย ซึ่งใน 4 ระยะนี้นะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 6 เดือนนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะก็จะมาสรุปวงจรชีวิตของกบนะคะ ซึ่งจะมีทั้งหมด 4 ระยะเช่นกันค่ะ โดยที่จะเริ่มจากไข่ไปจนถึงตัวเต็มวัย ซึ่งใน 4 ระยะนี้นะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 10-12 สัปดาห์ หรือว่าประมาณ 3 เดือนนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็มีวงจรชีวิตของสัตว์มาฝากเด็กๆกัน 3 ชนิด แต่ถ้าหากเด็กๆคนไหนอยากรู้จักวงจรชีวิตของสัตว์ใดเพิ่มเติม ให้เด็กๆคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูจะมาทำคลิปเพิ่มให้กับเด็กๆ แล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย